ข้ามตรงนี้รู้สึกไงบ้างครับ
มันก็จะต้องระวังตัวครับหวาดเสียวด้วยครับ
มีการปรับปรุงอะไรบ้างไหมครับผม
อยากมีสัญญาณหยุดครับ แล้วก็สัญญาณไฟนะครับ ให้รถเบาด้วยครับ มันจะป้องกันอันตรายได้เยอะครับ
คือว่าเส้นจางไปหน่อยครับ ควรจะให้เส้นหนานิดนึงแล้วก็เอ่อเขาเรียกทางอะไรนะครับ
ลูกลูกระนาด
ใช่ครับลูกระนาดสักหน่อยหนึ่งครับ
อยากให้ปรับปรุงเส้นครับ เส้นมันอ่อนไปครับ ประมาณนี้ครับ
คุณมีการเตือนล่วงหน้าไหมคะ
อ่าเตือนได้ก็ดีครับพี่
อยากให้มีไฟกระพริบอยากให้มีลูกระนาดอะไรบ้างไหมคะ
อ่าอยากให้มีครับ มันก็ช่วยได้เยอะนะครับพี่ครับ
บ้างคะ
ก็อันตรายนะคะ คือว่ามันมันต้องมีสัญลักษณ์ไว้ให้ชัดเจนอะเหมือนถนนต้องทำสีใหม่ อ่า แล้วก็รถวิ่งไวมาก หรืออาจจะมีลูกระนาดมาก่อนทางม้าลายก็ได้ ให้เด็กมันอันตรายมากเวลาข้าม
คะ
ก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ ก็อยากจะให้ทำสีใหม่แล้วก็ทำลูกระนาดสักหน่อยอะไรเงี้ยคือกันไม่ให้รถวิ่งเร็วนะ คือก็เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละค่ะ ที่ว่าบางทีคนแก่ข้ามถนนเงี้ยยังกลัวเลยเนี่ยเนี่ยขนาดนั้นยังยังวิ่งไวเลยเนี่ย แล้วก็อย่างหนึ่งเห็นบ่อยนะ เห็นเห็นบ่อย บางทีสองคนจูงกันมาเงี้ยสองคนตายายเงี้ยจะข้ามเงี้ยรถก็วิ่งผ่านไปละตอนนี้ไม่ชะลอเลยนะ ถ้าอยากให้ปรับปรุงแบบให้ดูแบบแจ่มกว่านี้คือให้ดูดีกว่านี้ค่ะ จะได้ปลอดภัยกันทั้งทุกคนนะนะ
คนที่จะมีจุด walk in นะคะคือการเดินนะคะ ให้มีสัญญาณไฟหยุด ไฟเขียวไฟแดงหยุดเพื่อให้รถหยุดเพื่อให้นักเรียนข้ามเดินข้ามไปข้ามมาได้ค่ะนะคะ แล้วก็ตรงจุดเนี้ย สัญญาณมันไม่เข้มตรงทางม้าลายสีขาวมันไม่ไม่เข้มนะคะ
เด็กเข้าข้ามเป็นประจำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าเด็กของของเราใช้ความระมัดระวังอยู่แล้วครับ แต่ว่าถามว่าตรงเนี้ยโดยส่วนตัวอยากให้อยากให้มันชัดขึ้นไหมมันชัดขึ้นดีครับ มันรถผ่านไปผ่านมามันจะได้เห็นเห็นเป็นสิ่งที่มันสมควรสมควรทำอย่างยิ่งครับ เพราะว่ามันก็อันตรายนะครับ เท่าที่ผมอยู่มาเนี่ยมันก็อันตรายนะครับ ก็ขออยากให้ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ดูแลแล้วก็ทำให้มันเป็นปัจจุบัน แล้วก็ให้มันสวยงามและเพื่อที่มันจะได้ save ความปลอดภัยของของนักเรียนนักศึกษาผมด้วยแล้วบุคลากรผมด้วยครับครับ